เปิดหกละครถูกเขี่ยทิ้ง ถูกสั่งแบนห้ามฉาย ตัดจบคาใจแบบปริศนา เรื่องบันเทิงที่ไม่บันเทิงปวดใจจนลืมไม่ได้จำไม่ลง เพราะโดนแบนห้ามฉาย ต้องจบไว เพราะมีอำนาจมืดหรือไม่ที่ทำให้ต้องตัดจบ รวบรัดให้จบไวๆอีกด้วย ย้อนไปนานๆกับละครเรื่องอยู่เพื่อรัก ทำโดยดาราวิดีโอ ช่องเจ็ด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ออนแอร์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นำโดยแด็กลิขิตเอกมงคล มาช่า วัฒนพานิช ดูเหมือนจะจบตอนในคืนวันอาทิตย์ กลายเป็นเรื่องใหม่มาแทนซะงั้น คนดูอารมณ์ค้างกันไปหมดเลย หลังคาแดง แต่ก็ตัดจบแบบฉับๆ แบบโนสนคนดูมาแล้ว บัลลังก์หงส์ช่องเจ็ด นำโดยใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ ก็ตัดจบแบบง่ายๆ คาใจแฟนละคร ผู้ผลิตสามัญการละคร ชี้แจงยาวเหยียดไปแล้ว ความผิดพลาดใดๆ เพื่อนำไปสู่การแก้ไข ปรับปรุงร่วมกันในอนาคต หนึ่ง บ่วงนฤมิต ผลงานของผู้จัดละครฉายาเลิศหรูอลังการ ไก่วรายุทธมิลินทจินดา ละครอะไร จบไวจัง ฉายแค่เดือนเดียวจบเลย ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อยนัก มหาชนเลยสงสัยหนักมาก ไก่วรายุทธบอกดังๆไปแล้วว่า ไม่ได้โดนสั่งตัดเหลือเก้าตอนนะ แต่ที่เหลือเก้าตอนนั้น เป็นเพราะละครมันถ่ายมานานสามปีแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องตัดซีนที่มันเฉยๆออกไป แต่ก็ยังเป็นที่คาใจอยู่ว่าที่ต้องตัดจบ เพราะช่วงนั้นกระแสแอนตี้นางเอกแมทพิรณีแรงๆมาก น่าจะส่งผลกับเรตติ้งละครแน่ๆ จนต้องตัดจบหรือเปล่า สอง เหนือเมฆสอง มือปราบจอมขมังเวท ย้อนความไม่งง แฟนละครรู้ๆกันดีเต็มอกอยู่กับละครเรื่องดังเหนือเมฆสอง มือปราบจอมขมังเวท อยู่ๆก็โดนตัดเฉยเลย คาดเดาไม่ยาก จนทำให้บริสุทธิ์บูรณะสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่องสาม เคยเปิดใจแล้วกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันว่าผู้บริหารฝ่ายรายการช่องสามพิจารณาเอง เนื่องจากรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เสี่ยงที่จะละเมิดและอาจจะส่งผลกระทบตามมา ฝ่ายรายการเห็นไม่เหมาะสม ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแน่นอน สาม ตาดูดาว เท้าเดินดินนั้นได้ทำลายเทปไปแล้ว เพราะได้ส่งเทปให้ช่องไปเมื่อ สี่ ปีก่อนไปแล้ว บริษัทเป็นเพียงผู้ผลิตไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ส่วนช่องเจ็ดจะทำลายหรือขายให้แก่ใคร ก็สุดแล้วแต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง เราทำละครเรื่องราวของอดีตนายก ก็เพราะเป็นคำสั่งของช่องเจ็ด ตอนนี้เทปดังกล่าวก็ไม่มีแล้ว คือต้นฉบับถูกทำลายไปแล้ว ส่วนใครอยากจะซื้อไปดู ก็ต้องไปถามช่องเจ็ดเอาเอง เป็นอีกข้อตอกย้ำหนักๆอีกครั้ง สำหรับละครอิงการเมือง มีความสุ่มเสี่ยงจริง แต่ถ้าการเมืองดีๆอิสรภาพในการนำเสนอ คงจะมีมากกว่านี้แน่นอน สี่ พันท้ายนรสิงห์จากละครโดนดอง ตัดใหม่ฉายโรงหนัง รอฉายทางช่องสามไปนานๆ อีกต่อไปไม่ work แน่ จึงนำมาตัดใหม่ให้กระชับขึ้น เพื่อเอาฉายทางโรงหนัง โดยให้ทางสหมงคลฟิล์ม นำไปเข้าโรงต้องตัดใหม่ให้สั้นกระชับเหลือความยาวเกือบสามชั่วโมงแฟนหนังมีทั้งชื่นชมปลื้มปริ่มทำได้สมจริงน่าสะพรึงและไม่ค่อยชอบเพราะบ่นอยากดูฉบับเต็มแบบละครที่ใส่รายละเอียดเยอะๆ ห้า เชคสเปียร์ต้องตาย Shakespeare must die แปด ปีแบนนานแสลงใจหลายซีนหนังได้รับทุนสร้างส่วนหนึ่งจากกระทรวงวัฒนธรรมกับโครงการเมืองไทยเมืองนักคิด Creative Thailand ปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยรัฐสนับสนุนตอนต้นแต่พอทำเสร็จกลับมาแบนทุกๆซีนกระชากอารมณ์ได้อย่าง Amazing แน่นอนว่าทำให้เราฉุดคิดถึงผลงานร้ายแรงของการกระหายมัวเมาหลงไหลในอำนาจและทำให้เห็นภาพการเมืองในอดีตที่ยังหลอนชาวไทยอยู่ไม่รู้จักจบสิ้น หก Fatherland ปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าราชิดาราชิดาต้อมยุทธเลิศเคยไปเปิดใจตรงๆน่าคิดมากในรายการดังถึงการที่หนังโดนแบนเช่นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มีคนที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงได้มีแต่ไม่ยอมเปลี่ยนด้วยผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประเทศไทยไม่ควรมาถึงจุดนี้ด้วยผลประโยชน์มันจะสงบตอนไหนสิ่งที่ผมรู้มาคือไม่มีใครต้องการเห็นความสงบที่นั่น